สอนโหลด DEVILMAYCRY4 หน่อยครับ
Hi. Okay.
โอเคในส่วนของแอปที่เราต้องใช้นะผมก็จะมีอยู่ 3 แอปนี้เหมือนเดิมนะผม ก็ในส่วนของลิงก์เกมผมก็จะทิ้งไว้ใน Telegram นะผม ใครที่ไม่สะดวกก็จะทิ้งไว้ใต้คลิป มาถึงการตั้งค่าให้เกมมันเต็มจอนะผมก็กดเข้าแอปตัวนี้เลยนะ กดเข้าไป ก็ชื่อว่า not connect นะผมก็กด โอเคสักอย่างนี่แหละ
Preferences.
แล้วกด custom นะผม
Nice.
ก็ตั้งเป็น 1024 x 576 นะผม โอเคแล้วกดตกลงไปนะ นี่ที่ผมตั้งค่าไว้ก็มีประมาณนี้นะ ก็ตั้งเหมือนเดิมเหมือนกับ GTA นั่นแหละแค่เปลี่ยนตรงไอ้ resolution ตรงนี้นะผม ก็พอเราตั้งค่าให้มันเต็มจอเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็ให้ทำการเข้ามาแอปนี้นะแอป Termux นะผม กดพิมพ์ว่า Mobox ไป แล้วก็รอสักครู่ครับ พอเข้ามาหน้านี้ใช่ไหมครับก็มาที่ setting นะผมเบอร์2นะ แล้วก็เบอร์แรกเลยครับเบอร์1นี่ครับเป็นการตั้งค่าที่ผมเซตไว้นะก็เหมือนกับ GTA เลยนะผม มีประมาณนี้เลยไม่ได้เปลี่ยนเลย แล้วกด cancel กลับมานะผมออกกลับมานั่นเองนั่นแหละ แล้วก็มาที่ system setting นะผม แล้วก็มาที่ change fallback อะไร resolution นะผมกดไป ก็ตั้งเป็น คูณ576นะผม ใช่ปะวะ นั่นแหละถูกแล้วถูกแล้วกดเนี่ยก็กดโอเคไปนะเมื่อกี้ เสร็จแล้วก็มาที่ change อะไรเนี่ย core CPU นะผม ก็ผมปรับเป็น7นะ ใครจะปรับสุดกว่านี้ก็ได้นะ นี่ก็จะเป็นการโชว์ FPS นะก็ใครจะเปิดก็ได้หรือไม่เปิดก็แล้วแต่นะผม ส่วนผมจะเปิดทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็การตั้งค่าก็จะมีประมาณนี้นะผมไปดูหัวข้อต่อไปกัน
Nice.
โอเคในส่วนของปุ่มที่เราจะบังคับนะผมแบบว่าให้มันเคลื่อนไหวนั่นเอง ก็เข้ามาที่แอปนี้นะ กดเข้าไป ก็มันจะมาหน้าตานี้นะผม ใครที่อยากจะ create ปุ่มเองก็กดตรงนี้เลยนะ edit control ก็ create ได้ตามที่เราต้องการเลยนะคือสร้างได้แบบเต็มระบบเลยนะ โอเคผมจะไม่สร้างแล้วกันเพราะว่าผมเซตไว้แล้ว ส่วนใครที่อยากได้ปุ่มที่ผมเซตไว้นะก็ จะทิ้งไว้ใน Telegram แล้วก็ไม่ก็ใต้คลิปแล้วกันเลยสองอย่างนี้แหละ ก็วิธีการสมมติเราโหลดมาใช่ไหมครับปุ่มของผมอะแล้วก็กดมาตรง ข้างบนครับขวาบนนะตรงในตัว i อะหยดลิ้นพันน้ำพี่อะไรวะเนี่ย นั่นแหละ แล้วก็หาไฟล์ที่โหลดทิ้งไว้นะ ผมก็จะอยู่ตรงดาวน์โหลด ก็ ไหนเอ่ย นี่เปล่าวะ นี่ไง DMC ตรงนี้นะก็เรียบร้อยนะผม นี่ผมโหปุ่มเต็มระบบเลยเยอะมาก โอเคการเซตปุ่มก็จะมีประมาณนี้นะผมไปดูหัวข้อต่อไปกัน โอเคก็ต่อจากการที่เราเซตปุ่มเรียบร้อยใช่ไหมครับก็มาที่แอป Mobox เลยนะกดพิมพ์ว่า Mobox แล้วก็มันก็จะมาหน้านี้นะผม เรากด Start เลยนะโอเคกดไป ก็รอสักครู่ โอเคพอเราเข้ามาหน้า Windows นะผมก็ทำการเปิด กด Start ขึ้นมาแล้วก็ เงียบ Task Manager นะกดไป แล้วกดมาตรง Service นะผมอันนี้ก็ปิดไปเพราะว่า มันไม่ได้ใช้นะผม แล้วก็ตรง Conhost ตรงนี้นะกดปิดไป คือจะปิด มีที่มันทำงานอยู่เบื้องหลังนะผมก็ปิดไป แต่ปิดไม่หมด นี่ปิดอันนี้ก็ปิดได้นะ ปิดไปแค่นี้นะผม แล้วก็หาไฟล์เกมที่เราแตกไฟล์ไว้นะผม ของผมก็อยู่ในเหมือนเดิมอะ แล้วก็กดวิธีการกดอย่างนี้นะให้มันขึ้นอย่างเงี้ยให้เรากดหน้าจอ2ทีนะผม กดพร้อมกันนะสองมืออะ2นิ้วอะกดพร้อมกัน ก็จะเด้งมาหน้าอย่างนี้นะ เขาเรียกว่าอะไรวะคลิกซ้ายคลิกขวานี่แหละผมก็จำไม่ได้ละ ส่วนใครที่ไม่อยากกด Open ตรงนี้นะแบบว่ากูขี้เกียจเปิดไอ้หน้าตรงเนี้ยก็กดกาบาทไปเหมือนเดิมกดกาไป มาตรง Start นะผมกด Run นะ ก็นี่ครับตรงนี้นะ อุ้ย ตอนแรกมันจะอยู่ตรงหน้านี้นะกดไปได้ดี หาไฟล์เหมือนเดิมอันนี้ง่ายๆนะ
โอเค
กดไป กด Open เลย กดโอเคนะ ก็รอสักครู่ครับผม
Wow!
เข้ามาหน้าเกมนะ โอเคผมจะเปิดปุ่มแล้วกัน นี่ปุ่มที่ผมเซตไว้ก็ขี้เกียจหน่อยนะ ปุ่มแบบ น่าเกลียดมากอะแบบไม่ได้เซตที่อะไรเลยนิดเดียวเองอะ โอเคพอมันเป็นหน้าตาอย่างนี้นะกดติ๊กถูกไป นี่แล้วก็มาตรง PC Setting นะผม ทำให้มันเต็มจอนั่นเองกดไป แล้วก็ กดติ๊กถูกนะผม ก็เลื่อนอนาล็อกนะตรงเนี้ยในซ้ายบนของผมอะ ปรับมาตรง 1,000 กว่านี่นะแล้วก็กดติ๊กถูกไป แล้วก็เห็นไอ้ขวาล่างครับที่มันขึ้นว่า yes กับ no ก็กด yes ไป นี่แล้วก็มาตรง full screen นะผม กดติ๊กถูกไป กดเลื่อนนี่ กดติ๊กถูกอีกครั้งหนึ่งนี่ครับ การตั้งค่าก็ให้มันเต็มจอก็มีแค่นี้นะ ส่วนใครแบบว่าอยากปรับกราฟิกดันให้มันแบบว่า ภาพสวยกว่านี้ก็ปรับได้นะผมก็ จะเซตตามนี้เลยนะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวกดผิด นี่เป็น frame rate นะผมตั้งไว้แบบว่าไม่จำกัดนะครับผม นี่แล้วก็กด exit ออกมาได้เลยนะ ก็กด start ได้เลยนะ โอเคส่วนผมก็จะตั้งให้มัน เสียงเบาๆก่อนนะเพราะว่าแม่ง เสียงเกมอย่างลั่นนะโอเค เอาตรงไหนวะเนี่ย โอเคกดเริ่มไปก่อนแล้วกัน นี่ option ผมจะตั้งให้มันเบาสุดนะ โอ้โหนี่ก็ตั้งเบาแล้วนี่หว่า โอเค เดี๋ยวผมจะ ลองเล่นให้ดูนะ ว่า ข้างในเกมเป็นยังไงนะโอเค บอกก่อนนะว่าไม่เคยเล่นเหมือนกันนะไอ้ Devil May Cry เนี่ย เพิ่งเคยเล่นภาคแรกเนี่ยครับผมภาคเนี้ย ไม่เคยลองเล่นสักภาคเลยนะ เล่นกากไงก็ขออภัยด้วยนะผมมา test ให้ดูนะไม่ได้มาแบบว่าโชว์แอคเลยนะผม <laughs> โอเค กดข้ามไป กดข้ามคือกดลบนะผม ขวาบนนะ ไม่รู้ว่าเสียงเกมมันดังลั่นขนาดไหนนะ นี่ขนาดปรับให้มัน1ขีดนะผม ผมจะ เล่นเป็นอะไรดีนะวะเนี่ย เวอร์จิลอ่ะ เลือกได้ด้วย เล่นเป็นเวอร์จิลเหมือนเดิมแล้วกัน ตัวนี้ค่อนข้างดังนะผมเป็นมีมเป็นอะไรว่ากันไป ผมไม่เคยเล่นยังรู้จักนะ <laughs> ไอตัวเนี้ย นั่นแหละ โอเคเดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูนะ สักภารกิจหนึ่งแล้วกัน แค่ภารกิจเดียวนะผมเพราะว่า แค่มา test ดูเฉยนะไม่ได้มาเล่นจริงจังนะผม นั่นแหละ โอเค อะไรวะเนี่ยให้เราทำอะไรเอ่ย โอ้เสียงเกมดังมากอะ ปรับก่อนนะไม่ไหวจริงคนดู แม่งลั่นชิบหายอะ ไม่รู้ทำไงให้มัน แบบว่า <laughs> เบาได้กว่านี้แล้วคือต้องปิดแล้วนะ โอเคขอปิดแล้วครับผม มี เสียง BGM อ่ะแม่งลั่นชิบหายเลย โอเค แค่เสียงในเอฟเฟกต์แล้วกันเนาะ ตรงไหนวะเนี่ย exit ก็ exit โอเค จะลองเล่นให้ดูนะ เดี๋ยวเอาเมาส์ออกก่อน เมาส์ออกเฮ้ยไปหนึ่งโอเคเมาส์ออกก่อน ให้เราโจมตีใช่ไหมโอเคผมสับอาวุธก่อน เป็นดาบใช่ไหมเฮ้ย นี่ไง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  บอกเลยว่าเสียงเกมแม่งลั่นชิบหาย <laughs> ผมพูดเบางี้ขออภัยด้วยนะ แม่งเสียงดังไม่ได้นะช่วงนี้ นั่นแหละ โอเคให้เราโจมตีนะห้ามฮิตหรือเปล่า โอเคโจมตีให้ผ่าน5ครั้งนะผม นี่ก็ฝึกกับบอทไว้ก่อน FPS ก็อยู่ที่60กว่านะผม เพราะว่าไม่รู้ว่ามัน จะ FPS drop ตรงไหนนะ ตอนนี้ก็ยังลื่นๆอยู่ โอเคเราโจมตีไป เฮ้ยทำไมไม่ขึ้นวะเนี่ย <laughs> ผมทำอะไรผิดวะเนี่ย เดี๋ยวต้องสับอาวุธเปล่าวะ เอาอะไรกูเนี่ย เดี๋ยวเฮ้ย ขอเวลาหน่อย สับอาวุธก็อยู่ตรงซ้ายล่างนะผม เดี๋ยว ดูรัวๆเลยนะผมเล่นโคตรกากเลยจังหวะนี้ ยังไงวะเนี่ย <laughs> ไม่งงจริงนะเนี่ย อ๋อกด X นะผมกด Y ตั้งนานเลย ลืมดู โอเคกดฟันเลยโอ้โหฟันแบบไม่ต้องฟันนะ ทำได้ไงครับเนี่ย โอเคเรียบร้อย ต่อไปก็ให้กดกระโดดนะผมนี่ผมตั้งปุ่มไว้เป็นรูปตัวกระโดดเลยนะ จะได้ สังเกตง่ายๆโอ้โหแต่ตัวนี้ไม่ง่ายนะโดนรัวๆเลย ให้เราหลบกระสุนนะผม3ครั้ง โอเคได้แล้วครั้งหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหยังโดนอะไรวะเนี่ย <laughs> ใครที่ดูงุนหงิดก็ขออภัยด้วยนะผม เล่นไม่เป็นเหมือนกันนะ เล่นแบบโอ้ยโอ้โหโอ้โหจะผ่านไหมนี่วันนี้ ไม่ไหวเลยนะแนวเนี้ยผม โอเคเฮ้ยโอ้โหช่วยหลบได้นะเนี่ย อะไรวะ เฮ้ย ผมว่าไม่ได้ผ่านแล้ววันเนี้ย จริงๆอันนี้สาระเลยไม่ผ่านละ <laughs> โอ้โหอะไรวะ <laughs> เฮ้ยกูว่าไม่ใช่ละเฮ้ยทำไมกูกากจังวะ เอ้ยต้องหลบมุมนะผม มาดิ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  มาดิมาดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนเต็มๆนะ ออกมาเคยโดนเลยอะ คลิปนี้ยาวแน่เพราะกูหลบไม่ได้นี่แหละ โอ้โหไอสัตว์เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูโดดไปจิงโจ้เลยฮะ โอเคผ่านละ โอ้แค่กระโดดทำไมมันยากจัง เดี๋ยวกูกากวะเออผมกากเองอะ ตอนนี้ทำอะไรเนี่ย นี่อ๋อ ให้ดอนนะผมใช่ปะเออดอนอย่างเงี้ย นี่ไงใช่ด้วย ก็ ปุ่มอยู่ซ้ายบนนะผมกดค้างแล้วก็ กดรูปตัวกระโดดนะ นี่
What's up?
มันงมอยู่นานเลยนะวิธีเนี่ยทำไงวะ ไอ้กิ้งเนี่ยแค่กิ้งเนี่ย นี่เป็นผมอ่านหลายเทคนะจริงๆอ่ะนี่ไม่ใช่เทคแรกนะ โอเค ต่อไปก็ให้เราโจมตีนะ โอเคอันนี้ง่ายหน่อยอันนี้ไม่ยากไม่ยาก นี่ไงอุ๊ยโอ้โหยังโดนอีก ให้กูเวอร์จิวนะเว้ย นี่ไงนี่ไง อุ๊ยโอ้โหโดนว่ะ เฮ้ยทำไงวะ เดี๋ยว โอ้โห กันไงวะเนี่ย นี่ไง ทำอะไรกูวะ <laughs> โอเคต่อไปก็ให้เรา โจมตีกลับหลังนะผมเฮ้ยโจมตีขึ้นนั่นเองแบบนี้แบบนี้ แบบนี้ กดถอยหลังนะผมแล้วกด Y แล้วกดไอ้ซ้ายบนอะ RB อะผม นี่ไงอย่างเงี้ย อุ๊ยโอ้โหโดนอะ คลิปนี้ยาวเพราะกูเล่นโง่นั่นเองไม่ต้องแปลกใจนะคนดู <laughs> ผมไม่โดนอีกอะ เฮ้ยขอหน่อยดิเฮ้ย เราจะจบคลิปอะโอ้โหเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวกูมาสอนเขาแล้วกูยังทำไม่เป็นคืออะไรวะ นี่ไงหนึ่งครั้งละ อุ๊ยโอ้โหยังโดนอีกอะ นี่ไง อัดมุมไงอัดมุม อ๋อ เฮ้ยขอหน่อยขอหน่อยทีเดียวทีเดียว โอ้โหอะไรวะ คลิปแม่งยาวเพราะอย่างนี้ เฮ้ยมันปรับให้มันง่ายกว่านี้ได้ไหมเนี่ยเฮ้ย <laughs> ไอ้เออ โอเคเข้าพักซีนะผมก็กดข้ามนะ โอเคนี่บวกจริงๆนะผม โอเคตอนนี้ขออนุญาตเงียบแล้วผมเพราะว่าจริงจังไม่เลยนะ โอเคเรียบร้อยแล้วอันนี้ไม่ยากมากนะผม ฝึกเมื่อกี้ยากกว่าอีก <laughs> ยากตรงงมหาปุ่มนี่แหละ โอเค เอาอะไรวะเนี่ย mission clear นะผม ก็ ทุเรศมากนะผมโอ้โหสี โอเค คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะผมส่วนลิงก์เกมอะไรต่างๆก็อยู่ใน Telegram นะแล้วก็มีอยู่ใต้คลิปด้วยโอเคขอตัวลา